ริ่มครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ได้มีการทำรัฐประหารยึดอำนาจที่ประเทศไทยนะครับก็คงจะทราบกันดีหลังจากนั้นทหารก็ได้มีการส่งคนเข้าไปในการที่จะบุกตรวจค้นหรือจับกุมประชาชนที่คัดค้านคสช.นะครับและก็หนึ่งในนั้นก็คือคุณกฤษสุดาคุณณแสนนะครับหรือน้องเปิ้ลนะครับซึ่งก็ถูกจับกุมในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมแล้วก็มีการปล่อยตัวออกมาในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนเกือบหนึ่งเดือนเต็มนะครับที่เธออยู่ที่นั่นในค่ายกักกันของทหารแต่ว่าข่าวที่ออกมาในเมืองไทยนั้นก็ออกมาทำนองว่าเธอก็มีชีวิตที่สุขสบายนะครับ เ, เล่นอินเทอร์เน็ตอ่านหนังสือแล้วก็ต้องการที่จะเก็บตัวเงียบๆอยู่ในค่ายกักกันของทหารนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ถูกปล่อยตัวออกมาแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์นะครับผ่านสื่อของทหารบอกว่าเธอก็ต้องการใช้ชีวิตอย่างสงบอะไรก็แล้วแต่แล้วสุดท้ายเธอก็ ถูกปล่อยตัวออกมานะครับแต่ถึงตอนนี้นะครับเธอได้หลบหนีออกมาจากประเทศไทยแล้วนะครับแล้วก็มาอยู่ในสถานที่ที่จะเรียกว่าปลอดภัยสำหรับเธอ เหตุผลที่เธอต้องตัดสินใจหนีออกมาเป็นเพราะอะไรทั้งๆที่กองทัพหรือว่าทหารของประเทศไทยเองนั้นก็ยอมปล่อยตัวเธอมาเหตุผลทำไมถึงต้องหนีออกมาอยู่ในต่างประเทศนะครับตอนนี้ผมจะพูดคุยกับพูดคุยกับคุณเปิ้ลนะครับคุณกฤษสุดาคุณณเสนซึ่งจะพูดคุยกันทางสกายนะครับสวัสดีครับน้องเปิ้ลครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับครับตอนนี้ถือว่าสบายนะครับอยู่ที่ไหนไม่สามารถตอบบอบได้นะฮะ
<laughs> ก็
ครับ
อยู่ที่ยุโรปค่ะบอกเลยว่าอยู่ยุโรปค่ะใช่
อยู่ที่ยุโรปนะครับ ครับครับ คือมีหลายประเด็นครับมีหลายประเด็นที่อยากจะคุยแต่ว่าขอเริ่มอย่างนี้ครับ
ตอนนี้เป็น ค่ะ ค่ะ
เหตุผลหรือว่าวินาทีที่ถูกจับกุมเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นและทหารเองเขาเข้าไปจับกุมน้องเปิ้ลด้วยเหตุผลอะไรครับเมื่อไหร่ที่ไหนยังไงครับ
ค่ะ ก็เล่าในเบื้องต้นก่อนเลยนะคะ ที่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ช่วงเวลาตอนประมาณบ่าย บ่ายโมง บ่ายสองประมาณนี้ค่ะคือเปิ้ลก็พักอาศัยอยู่ที่บ้านของคุณมนัญชยาก็คือคุณเมย์ซึ่งเป็นเจ้านายของเปิ้ล
ครับ อ๋อ ครับ
ค่ะ เขาต้องการที่จะเข้าไปตรวจค้นที่บ้านของคุณเมย์ แล้วบังเอิญตัวหนูเนี่ย อยู่ที่นั่นพอดีค่ะ แต่ว่ายังนั่งเล่นแล้วก็คุยอยู่กับบ้านหลังข้างๆอยู่ ซึ่งเป็นบ้านของญาติของคุณเมย์เขาอะค่ะ
ครับ
ทหารก็เข้าไปรู้สึกว่าจะมาประมาณเกือบร้อยคนนะคะ
อือฮึอืมครับ
<laughs> เข้าไปตรวจค้นก็ตามที่เห็นในภาพข่าวคือตอนที่ค้นหนูไม่ได้เข้าไปตรวจค้นด้วย
อืม
แล้วก็ไม่ได้เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ที่เขา เข้าไป ค้นในบ้านนะคะ ก็จะมีเอารูปซึ่งเป็นรูปคู่คุณเมย์กับท่านนายกทักษิณนะคะ
อืม
ไปหมดทั้งบ้าน
อือฮึ
แล้วก็ เป็นรูป ของคุณเมย์ซึ่งเป็นรูปส่วนตัวของเขาก็เอาไปหมด
ครับ
แล้วก็เป็นลังเอกสาร
อือฮึ
ซึ่งเป็นเอกสารมูลนิธิฟ้าสีทอง ซึ่งดูแลทุนการศึกษาของบุตรนะคะ
ครับบุตรธิดาของ
ของคนเสื้อแดง
ของใครนะเป็นเป็นการ
ค่ะ ของเสื้อแดง
ของคนแสดงครับโอเคครับอ่าฮะทีนี้ทีนี้น้องเปิ้ลไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านที่คุณเมย์อยู่ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะหนูเป็นผู้พักอาศัยค่ะหนูหนูอาศัยที่นั่นใช่ค่ะ
อ่าแต่ อ๋อผู้พักอาศัย ทีนี้คุณเมย์เจ้าของบ้านไม่อยู่นะวินาทีที่ทหารเข้าไปครับทีนี้ทหารคุยอะไรกับน้องเปิ้ลและจับทำไมถึงต้องจับตัวน้องเปิ้ลครับ
ใช่ค่ะ เขาไม่ได้คุยเลยค่ะเขาเข้ามาถึงเขาก็มาชี้หน้าหนูเลยว่าคนนี้เป็นเลขาคุณเมย์จับไปเลย
อืม
เขาพูดแค่นี้ค่ะแล้วก็ไม่ได้ตั้งข้อกล่าวหาให้
ครับ อืมครับ
คือเขาบอกว่าเชิญไปพูดคุยด้วยแล้วเดี๋ยวเขาจะปล่อยกลับมา
อืม ครับครับทีนี้เอ่อนอกจากการจับตัวคุณเปิ้ลแล้วเนี่ยอุปกรณ์อะไรต่างๆที่ทหารยึดไปมีอะไรบ้างณวันนั้นครับ
เอ่อ ณ ณวันนั้นคือหนูหนูไม่ทราบนะคะวันที่
อ๋อ
เอาของไปแต่ว่าหนูมามาเปิดดูคลิปที่เขามีการถ่ายไว้ก็คือจะมีอ่ารูป
ครับ อืม
ที่เต็มเต็มที่บ้านนะคะอ่าจะเยอะมากประมาณสิบกว่ารูปที่ติดตามฝาเขาเอาไปหมดเลยแล้วก็เป็นแฟ้มเอกสาร
ครับ อืม อืม ครับ
อ่าเป็นทุนการศึกษาของมูลนิธิฟ้าสีทองค่ะ
อืม ครับผม ครับครับทีนี้วิธีการจับตัวเขาเขาทำยังไงเขาเชิญไปดีๆแล้วก็เดินทางไปที่ไหนยังไงครับ
ก็คือตอนแรกเอ่อเขาเขาจะเชิญตัวหนูไปกับแฟนนะคะสองคนเขาบอกว่าเดี๋ยวขอพูดคุยด้วยหน่อย
ครับอืม อืม
เพราะว่าหนูเป็นเลขาคุณเมย์ ค่ะแค่นี้ค่ะแล้วเขาก็เชิญตัวไป
ครับ ครับ
ค่ะขึ้นรถคนละคันซึ่งหนูขึ้นรถคันหน้า
อ่า
แล้วตัวแฟนหนูเนี่ยเขาให้ขึ้นรถคันคันท้ายสุดปิดท้ายทั้งหมดห้าคันค่ะ
ครับ อืม อืมห้าคันแล้วรถที่นั่งไปเนี่ยเขาให้นั่งกันยังไงฮะ
ค่ะ
สภาพรถแล้วก็ตัวของน้องเปิ้ลเองอยู่ในสภาพไหนที่ขึ้นรถไปในในในคันตอนท้ายของขบวน
ตอนที่ขึ้นตอนที่ขึ้นไปก็คือตอนที่ยังอยู่ในบ้านยังมีนักข่าวอยู่ค่ะ
อ๋อครับ
ยังโอเคยังเชิญขึ้นรถปกติค่ะพอถึง รั้วของพอข้ามเขตบ้านไปอะค่ะ
อืม
เขาก็ให้เอาผ้าปิดตา
อ๋อเขาบอกเหตุผลไหมครับว่าทำไมให้ให้เอาผ้าปิดตา
เอาผ้าปิดตา เขาไม่บอกเหตุผลเลยค่ะ
ครับครับอ่า
ค่ะ
ทีนี้ยังไงต่อ
แล้วเขาก็เอาผ้าคลุมคลุมตาจนไปถึง เอ่อคือหนูจับระยะทางได้ว่าเป็นที่กรุงเทพ
ครับ อืม
นะคะเพราะจะได้ยินเสียงอยู่ว่ามีการจ่ายค่าทางด่วนหรือค่าอะไรต่างๆค่ะก็จะจับใจความ
ครับอืม อืม
ได้ว่าไปที่กรุงเทพแต่ไม่รู้ว่าที่ไหน
อ๋อครับผ้าที่ใช้ปิดตานี่เป็นเราไม่สามารถมองเห็นเลยเลยใช่ไหมครับหรือยังไง
ใช่ค่ะเอ่อวันแรกไปนะคะวันแรกที่ไปคือเขาก็หนูมีผ้าพันคออยู่ผืนหนึ่งซึ่งติดตัวไปเขาบอกเอาผ้าพันคอนั้นปิดตาก่อน
อ๋อ ครับ อืม
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นก็ยังพอเห็นลางๆไหมฮะ
ใช่ค่ะก็ยังพอเห็นอยู่ค่ะ
อ๋อโอเค ครับครับทีนี้พอไปถึงสถานที่ที่เขาต้องการกักเก็บตัวเนี่ยเป็นสถานที่ไม่รู้ไหมครับว่าอยู่ตรงไหนอย่างไร
ค่ะ ไม่ทราบเลยค่ะ
อ่าครับแล้วทีนี้ยังไงบ้างยังไงเล่าต่อฮะว่าพอมาถึงที่กักกันแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแต่รู้ว่าอยู่ในกรุงเทพถูกไหมฮะแต่ไม่รู้ว่าอยู่ในส่วนไหนของกรุงเทพใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วเขาเขาดูแลยังไงเขาเขาถามอะไรต่อเขาดำเนินการต่อไปอย่างไร
ค่ะ ค่ะชัดเจนมากที่เข้าไปคือเป็นค่ายทหาร
อืม
นะคะเพราะจะต้องผ่านด่านในการตรวจ
ครับ อืม
ค่ะเขาก็บอกว่ามาส่งพัสดุซึ่งตัวพัสดุคือเป็นตัวเปิ้ลเอง
อืม อ๋อเขาใช้คำสัญลักษณ์เป็นโค้ดว่าส่งพัสดุ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
เขาบอกว่ามาส่งพัสดุ
อ่า
พอเสร็จจากนั้น เอ่อ เขาก็ให้เราปิดตา ยังปิดตาอยู่นะคะคือสามารถที่จะรับรู้
ครับ
อ่า มองเห็นได้
อืม
ก็เข้าไปที่ห้องคืนนั้นผ่านไปก็ยังนอนปิดตาอยู่
อือฮึ ครับ ครับอืม
ค่ะ พอตื่นเช้ามา
ครับ
ก็ เอ่อ เหมือนจะมีคณะทหารที่จะเข้ามาพูดคุย
อืม ครับอืม
หรือเปล่า พูดคุยหรือเปล่าหนูไม่มั่นใจนะคะต้องฟังต่อ
ครับครับครับ ในในวันที่เอ่อน้องถูกจับตัวไปนั้นเป็นการเดินทางในช่วงกลางวันหรือกลางคืนนะฮะกลางคืนใช่ไหม
อ่า ช่วงนั้นเป็นช่วงกลางคืนแล้วค่ะ
อ๋อกลางคืนแล้วครับ
วันที่ยี่สิบเจ็ด ตอนกลางคืนรู้สึกช่วงเวลาจะคลาดเคลื่อนกันกับที่ข่าวลงทั้งหมดเลยค่ะ
ยี่สิบเจ็ดกลางคืน
ผิดหมดเลย
อืมอืมอืมครับ
ค่ะ ข่าวลงเป็นวันที่ ยี่สิบแปด แต่จริง ๆ แล้วหนูถูกจับไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด
ครับ
ออกจากบ้านประมาณทุ่ม ทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ
อืม ครับครับทีนี้พอเข้าไปในกลางคืนนั้นพอเข้าไปถูกส่งพัสดุเข้าไปอยู่ในสถานที่หนึ่งแล้วยังไงต่อฮะมีทหารเข้ามาในคืนนั้นเลยหรือปล่อยให้เรานอนอยู่คนหรือยังไงต่อฮะ
ค่ะ อ่า มีทหารเฝ้าอยู่ค่ะ
อ่าฮะแล้วททหารเขา
ค่ะตลอดยี่สิบสี่ ชั่วโมงเขาก็จะเดินไปเดินมา
ครับ
คือก็จะได้ยินเสียงรองเท้าคอมแบต
อืม
ตลอดเวลา
ครับครับ
ตอนนั้นก็ปิดตาแล้วแต่อาจจะมองเห็นลางๆ เพราะว่าเขายังไม่มามัดตาใหม่
อ่า
ค่ะเขาก็ให้นอนพักหนึ่งคืน
ครับ แล้วแล้วก็ยังปิดตาอยู่
ปิดตาอยู่ค่ะ
ครับแล้วพอจะรู้ไหมว่าข้างๆเรามีคนอื่นอยู่หรือเปล่าหรือเราคนเดียว
ห้องเป็นห้องคนเดียวค่ะ
อ๋อครับครับ
ไม่มีใครอยู่นอกจากทหารที่ควบคุมตัว
ก็ ก็ เท่ากับว่าคืนนั้นทั้งคืนน้องก็นอนอยู่ในจุดนั้นพร้อมทั้งผ้าที่ปิดตาอยู่ถูกไหมทั้งคืน
ค่ะ
แล้วพอรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งเป็นยังไงหรือต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นต่อฮะ
ใช่ค่ะ คือพอตื่นเช้ามานะคะ ไม่รู้ว่าเช้าหรือเปล่า เพราะว่าแต่ว่าก็คือได้ยินเสียงใน ในสัญชาตญาณคือได้ยินเสียง เสียงเท้าทหาร แล้วก็มีเสียงการฝึกของทหารวิ่งอยู่
อืม อ๋อครับ
ค่ะ เลยทราบว่าเป็นค่ายทหารแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ค่ะ
อืมครับ
ตื่นเช้ามาด้วยอาการที่ว่าผ้ามันหลุดถูกไหมคะ
อืมอืม
เขาก็คือเขาจะเข้ามาสัมภาษณ์หรือจะเข้ามาพูดอะค่ะเขาก็ตบหัวหนูเลย
อืม อ๋อครับคือคือเขาตบด้วยเหตุผลอะไรฮะแล้วแล้วตขณะที่ปิดตาเนี่ยมือมือของน้องถูกมัดไว้ด้วยไหมฮะ
แล้ว ตอนนั้นยังค่ะ
อ๋อยังเหรอฮะก็แสดงว่าน้องก็สามารถเปิดผ้าได้สิ เปิดเปิดผ้า
ใช่ค่ะเขาบอกว่าถ้าน้องเปิดผ้าน้องก็ตาย เขาพูดอย่างงี้
อ๋อแล้วน้องก็เลยไม่กล้าที่จะเปิดผ้าใช่ไหม
ถ้าน้องเห็นพวก ใช่ ถ้าน้องเห็นหน้าพวกพี่น้องก็คงไม่มีชีวิตรอดออกไป
อ๋อ อ๋อเขาพูดอย่างนั้นก็เลยก็เลยไม่กล้าที่จะแกะผ้าออกมาจากตาตัวเองใช่ไหมครับอ่าทีนี้พอเช้าขึ้นมาก็ผ้าจะหลุดแล้วก็ยังไงฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ พอผ้าจะหลุดเขาก็คือตบ ตบลงเลยค่ะ ตบแบบแรงมาก
อ๋อ ครับ
ตบหัวหนูลงแล้วก็
แล้ว
เอ่อ บอกให้
ตบ ใช้การตบหรือว่าใช้กดหัวลงฮะ
ทหาร ตบลงเลยค่ะ
ตบเลยแหละฮะแล้วแล้วมี
บอกว่าตบหัวลงอะไรประมาณนี้ค่ะ ตบหัวมันลงผ้ามันจะหลุด
เออ อ๋อแล้วก็พูดว่าไงฮะ
เขาไม่ต้องการให้หนูเห็นหน้าพวกเขาอะค่ะ
อ๋อครับครับแล้วแล้วยังไงต่อครับเราต่อเลยพอ
เขาก็จัดการปิด ปิดตานะคะ
ครับ
ปิดตาแล้วก็มันก็สามารถที่จะมองเห็นแสงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ลอดผ่านผ้าเข้าไปถูกไหมคะเขาก็บอกให้ทหารผู้หญิงเนี่ยเอาผ้าเทปอะค่ะ
อ่าครับ ครับครับ อืม
พันรอบอีกทีหนึ่ง
อ๋อ เขากลัวว่าแสงที่รอดไปน้องอาจจะจำได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะก็เลยเพื่อให้มันแน่นขึ้นก็คือ
ใช่ค่ะเขาไม่เขาไม่ต้องการให้หนูมองเห็นกลางวันหรือกลางคืนนะคะ
อ๋อครับอ่าโอเคแล้วทีนี้ยังไงต่อฮะ กระบวนการของการซักถามเริ่มขึ้นแล้วยังวิธีการซักถามเป็นยังไงและการทรมานถ้าจะมีในในที่กักกันนั้นเป็นยังไงครับ
ค่ะ พอมัดตาเสร็จก็ถูกมัดมือเลย
อืมอ๋อมัดมือก็คือรุ่งขึ้นถึงมัดมือใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะพร้อมกับที่มัดตาใหม่พันพันผ้าเทปใหม่
คืนแรกยังคงปิดตาโอเค ครับอ่ะทีนี้มัดมือแล้วเขาให้อยู่ในจุดไหนสถาในสถานะตอนนั้นเป็นยังไง
ค่ะ นั่งอยู่ที่เดิมค่ะ
ครับอืม
ค่ะก็คือหนูไม่ได้ขยับไปไหนเลยทั้งเจ็ดวันเขาก็ให้นั่งเสร็จพอถึงเวลาเขาก็มานั่งคุย
อืม อ๋อ
มาคุยไม่ใช่ด้วยวิธีคุยของของคนธรรมดา
ครับ
ที่เขาเรียกว่าคุยกัน
อืม
สืบข้อมูลสอบถามนั่งถามสารทุกข์สุขดิบเข้ามาถึงตบหนูเลยอะค่ะ
อืม ครับ อืมไม่แต่ว่าก่อนตบเขาไม่ถามก่อนเหรอว่าเออตอบแล้วไม่เอ่อถามแล้วไม่ยอมตอบเลยเลยเลยตบเราหรือตีเราอย่างเงี้ย
ไม่ถาม ตบก่อนค่ะตบก่อนค่ะ
ตบก่อนเลยเหรอ แล้วทำไมแล้วก็เขามีเหตุผลอะไรอยู่ๆมาตบฮะ
ไม่มีเหตุผลค่ะตอนตบ
อ่า อ๋อครับครับทีนี้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยอ่า กิจวัตรประจำวันของน้องในเจ็ดวันที่อยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยเข้าห้องน้ำอย่างไรอาบน้ำอย่างไรกินข้าวอย่างไรอะไรเงี้ยแล้วแล้วแล้วมันยังไงฮะสภาพ กิจวัตรที่เราต้องทำอะทำยังไง
เจ็ดวันที่อยู่ข้างในหนู
ครับ
คือ อาบอาบน้ำแค่ไม่กี่ครั้งค่ะเพราะทุกครั้งที่เขาอาบน้ำให้เนี่ย
อืม
จะมีเจ้าหน้าที่มาอาบน้ำให้
เจ้าหน้าที่ ยังไงฮะ
ถอดเสื้อผ้าให้เขาก็คือเขามาถอดเสื้อผ้าให้
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็
เจ้าหน้าที่นี่เป็นผู้หญิงใช่ไหมฮะหรือผู้ชาย
คือคนที่ทำให้เป็นผู้หญิงแต่หนูถูกปิดตาเข้าใจไหมคะพี่
ไม่รู้ อ้าวเหรอ
หนูก็ไม่ทราบสิคะว่าข้างหลังมีอะไรอยู่ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่จะมีเจ้าหน้าที่ผู้ชายอยู่หรือเปล่า
อ๋อ อ๋อครับแล้วเขาอับ
เขาก็อาบน้ำ
ฮะ ฮะ
อาบน้ำถูสบู่ให้หนูทั้งตัว
อืม
ค่ะ
โดยโดยที่ไม่รู้ว่าผู้หญิงผู้ชายทำงั้นเหรอฮะ
คือผู้หญิงเป็นคนทำให้ค่ะแต่ก็มันก็มีเสียงผู้ชายด้วย
อ่าโอเค อ๋อ
ค่ะ
ครับ ครับอ่ะทีนี้อันนี้คืออาบน้ำแล้วอาหารการกินข้าวเข้าห้องน้ำล่ะฮะก็เหมือนกันมีคนทำให้หมด
เหมือนกัน
อ่า
ค่ะเอ่อห้องน้ำก็เวลาถ้าสมมติหนูปวดปวดฉี่เขาก็ถอดกางเกงให้
อืม
มือหนูก็ถูกมัดอยู่
อ๋อเหรอ ถ้าเราเราเราไม่ขอร้องอะไรเขาเหรอฮะบอกว่าหนูทำเองได้หนูมีสิทธิในการที่จะปกป้องตัวเองและดูอะไรเงี้ย
พอค่ะ
อ่าแล้วเขาว่าไงครับ
เขาบอกว่าไม่ได้รับคำสั่ง
อ๋อ
ให้น้องต้องทำเอง
ครับ อืม
เกรงจะหลบหนีหรือจะต่อสู้
อืม อืมครับครับแล้วแล้วทีนี้เอ่อ การการนอกเหนือจากเรื่องของการตีแล้วเนี่ยมันมีการทารุณในรูปแบบอื่นไหมครับ
คือ เขาเรียกว่าทารุณทางด้านร่างกายก่อนนะคะ
ก็คือคือการ
ทำทุกอย่าง
อ่าอะไรบ้างครับที่ที่เป็นครับ
ต่อย คือเขาเขาจะตบแหละค่ะ
อืม อืม
แต่ว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่มือ
อืม
มันเป็นกำปั้นเข้ามาที่หน้า แล้วก็ตามตัว
อืม ครับ
คือทุกอย่างที่เขาสามารถทำได้ทั้งมือทั้งเท้าเขาทำหมดเลย
อืม ครับแต่ทีนี้มันก็ต้องมีรอยแผลใช่ไหมมันก็ต้องมีรอยฟกช้ำดำเขียว
ค่ะ มีค่ะ
อ่า
มีค่ะ
ครับ
วันที่หนูเปิดผ้าหนูเห็นมีรอยค่ะ
อ๋อครับครับเห็นว่ามีการ
แล้ว
ชกท้องอะไรต่างๆอันนี้มันเป็นด้วยไหมครับเห็นที่เล่าให้ฟังครับอืม
ด้วย ทั้งร่างกายเลยค่ะพี่
อืมอืมครับ
ค่ะ แต่นั่นมันมันไม่โหดเท่ากับ เอ่อเขาเรียกว่า มันเหมือนตายอะค่ะพี่มันตายไปแล้วอะรอบหลายรอบ
อืม ครับ
เขาด้วยด้วยวิธีการที่ทารุณมาก เอาถุง
อืม อืม
เอาถุงนะคะมาคลุมหัว
อืม
ซึ่งมันไม่มีอากาศหายใจเลย
อืม
ไม่มีเลย
ครับ
พอเสร็จพอเสร็จจากนั้นเขาเขารู้แหละว่าเราจะหายใจไม่ได้
ครับ
แต่เขาก็ยังเอาผ้าอีกชั้นหนึ่งมามัดหัวเราเลย
อืม อ๋อเหรอเขาเขาทำอย่างนั้นเพื่ออะไรเพื่อเพื่อที่จะบอกว่าน้องต้องบอกความจริงหรือน้องบอกความจริงไปหมดแล้วอะไรต่างๆเขาทำเพราะอะไรถ้างั้น
น้อง หนูต้องพูดความจริงหนูต้องบอกสิ่งที่หนูรู้เกี่ยวกับคนเสื้อแดง
อา ครับ อาแล้วหนูบอกไปไหมครับความจริงที่หนูบอกคืออะไร
คือคนนั้นมันไม่มีแล้วค่ะพี่ถูกทารุณขนาดนั้น
อือฮึ อ๋อครับ
ใน ในตัวหนูความจริงมันไม่ใช่ ถ้าคุณอยากรู้คุณถาม
อืม
ถูกไหมคะ
อือฮึ
ถามถามกันตรงๆพูดกันดีๆ
ครับ
แต่แต่สิ่งที่หนูพูดไป มันไม่ใช่ความจริง มันเป็นความที่ว่า
เดี๋ยวนะครับ
ทำยังไงก็ได้
อ๋อ
ต้องพูดคือเรารู้คำถามเขาอยู่แล้ว
ครับ อ๋อครับ
ว่าเขาจะว่าว่าเขาถาม
ครับ
เราสิ่งไหน แล้วเรารู้คำตอบอยู่แล้วว่า ถ้าหนูพูดไม่ถูกใจเขา
อืม
หนูก็ตาย หรืออาจจะโดนทำร้ายต่อไปแบบไม่หยุด
ครับ ครับสิ่งที่เขาพยายามจะถามหรือเค้นจากน้องคืออะไร
เรื่องเงินค่ะ
อะฮะ
เงินในการเยียวยา เงินในการให้นักโทษ
ครับ
แล้วก็เรื่องอาวุธสงคราม
อืมอ่าอ่าเรื่องเงินเรื่องเงินตกลงเขามีหลักฐานใช่ไหมว่าน้องเป็นคนจ่ายให้กับเยียวยาให้กับคนเสื้อแดง
ค่ะ มีค่ะ
ครับ อ่าแล้วแล้วตอบไปว่ายังไงครับ
ค่ะ คือเอ่อเงินในการเยียวยาในการจ่ายเนี่ยคือมันเป็นปกติอยู่แล้วที่พี่น้องคนเสื้อแดงเขาอ่าลำบาก
อืม
แล้วก็เขาขอความช่วยเหลือ
ครับ
ค่ะคุณเมย์ก็จะช่วย
อ่า
ทุกๆคนใครมาขอเขาสงสารเขาก็ช่วยทุกคนโดยผ่านที่หนู
ครับ ครับ อ่าอันนี้คือที่ที่ตอบทหารไปใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วเขาถามต่อยังไงฮะว่าเงินจากคุณเมย์นั้นมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะ มีไหม
ใช่ค่ะถามต่อค่ะคือเขา
อ่าแล้วเขาเราตอบไปยัง
เขาถามโดยในลักษณะที่ว่าอ่าทำไมคุณต้องช่วยคือโดยส่วนตัวหนูหนูดูแลนักโทษ
อ่า ครับ
นักโทษการเมืองทั้งหมดเลยก็คือจะต้องรู้จักหนู
อืม
เขาก็จะถามว่าทำไมน้องต้องดูแลพวกนักโทษพวกกระทำความผิด
อืม
ทำไมต้องดูแลพวกเขา
ครับ น้องตอบเขาไปว่ายังไงครับ
ค่ะ คือ คือหนูก็ก็อธิบายเขาไปว่าเอ่อในจุดจุดแรกที่หนูไปก็ความไม่ถูกต้องของพวกคุณอยู่แล้วเท่านั้นนะคะหนูก็โดนตบ
อืม อืมอืมครับอ๋อ
คือเราพูดความจริงเราก็เราก็ผิด
อ๋อครับคือถ้าพูดไม่ เอ่อไม่ถูกใจเขาเขาก็ตบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วแล้วพอเราพูดไปทั้งหมดเนี่ยเขาเชื่อในสิ่งที่เราพูดไหมครับอืม
ไม่พอใจเขา ใช่ใช่ค่ะ คือพูดในความจริงเขาไม่ถูกใจ
อืมอืม
ถูกไหมคะหนูก็ถูกตบ
ครับ อือฮึ
แต่หนูรู้ว่าเขาต้องการให้หนูพูดอะไร
อืมเขาต้อง
หนูก็พูดไปหนูก็ไม่ถูกตบ
อ๋ออะอะไรคือความต้องการของเขาเนี่ยเขาให้พูดให้น้องพูดอะไรถ้าอย่างนั้นแล้วแล้วพูดแล้วไม่ถูกตบก็คืออะไร ให้พูดว่ายังไง
เขาอยากต้องเขาอยากต้องการที่จะโยงท่านนายกทักษิณให้มาเกี่ยวพันคือคุณนายกทักษิณต้องเป็นคนดูแลพวกนักโทษ
อ๋อ
ต้อง คือเหมือนยุยงส่งเสริมให้พวกเขากระทำความผิดแต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ไงคะพี่
อ๋อคือ ครับหมายถึงว่าเขาตั้งประเด็นว่าเงินที่ได้มาเนี่ยคุณเปิ้ลยอมรับตรงๆถือว่ามาจากคุณทักษิณอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่คุณก็ยังไม่ยอมรับ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณรู้ไหมว่าเงินที่คุณคุณเมย์ได้มาเนี่ยมาจากใคร
ค่ะ คือในส่วนหนึ่งค่ะเป็นเงินของคุณเมย์นะคะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนหนึ่งก็จะเป็นเงินของอ่าทางพี่น้องนปชยุโรป ค่ะ
อืมครับครับอ่ะโอเคการการการทารุณที่ร้ายแรงที่สุดแล้วคิดว่าเป็นการจะเรียกว่าหวิดที่จะเสียชีวิตเนี่ยคืออะไรฮะเอาถุงพลาสติกคลุมหัว
ค่ะแล้วก็ภาคตามซึ่งไม่มีอากาศหายใจตอนนั้นหนูหมดสติแล้วค่ะพี่
อ่า ครับ
แล้วก็ ถัดจากนั้นคือเขาไม่รู้ว่าหนูเป็นหรือหนูตาย
อ่า
เขาให้หนูนอนราบกับพื้น
ครับ
แล้วเขาก็พยายามที่จะเอา ถุงอะค่ะเหมือนถุงห่อ